วันนี้จะมาทำยำมังคุดนะคะ เราทำเคยทำไปครั้งหนึ่งแต่วันนี้เครื่องไอ้ส่วนประกอบจะไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่ต้องตายตัวนะคะ วันนี้ก็จะจะมีมังคุด แล้วเราก็ใช้หมูสามชั้น แต่วันนี้เราเรามีหนังหมูต้มและหั่นด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะมีหัวหอม อันนี้พริกขี้หนูเราหั่นไว้ เราเอามะนาวหรือส้มจี๊ดใส่ไปเลยนะคะ มันจะได้ดับกลิ่น ก็มีส้มเขียวหวาน เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ พอดีวันนี้เรามีมะเขือม่วง เล็กๆอยู่เหลืออยู่เราก็มาใช้ แล้วเราจะใช้ซีอิ๊วขาว จะไม่ใช้น้ำปลานะคะ เดี๋ยวมันคาว ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ก็มีใบสะระแหน่นะคะ เอามังคุดเท มังคุดเทก่อน เอ้ยเอ้ยหอมพูดผิด เอาหอมใส่นะคะกับพริกค่ะ ใส่พริกนั่นเออพริกนี่เราบีบมะนาวไว้นะคะ แล้วก็คลุกนะคะ เออเอาหมูใส่ หมูที่ต้มไว้เราเราหมักแป้งสักแป้งมัน แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วเราก็ไปต้มพอเปื่อยนะ หนังหมูเราก็เอามาต้มแล้วหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เราก็จะใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็คลุก ตอนนี้เอามะเขือใส่ มะเขือนี่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีเรามีเหลือนิดหน่อย มังมังเออซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วคลุกค่ะ เอามังคุดใส่เลย เอามังคุดใส่นะคะ มังคุดใส่ แล้วตอนนี้ชิมหน่อยไหมคะ ไม่ชิมใส่ส้มเขียวหวานเลยค่ะ เราไม่จะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ มังคุดก็หวานอยู่แล้ว อมเปรี้ยวด้วย ค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยไปครึ่งหนึ่งเอาไว้โรยหน้าครึ่งหนึ่งค่ะ มะเขือเทศคลุกค่ะ เทเลย เทใส่จานนะคะ เราเตรียมจัดจานไว้นะคะ ใส่ไม่ต้องหมดก็ได้นะ เอาพอสวย กระต่ายน้อยพาลุยสวนค่ะ เอาใบสะระแหน่ วางวางตรงนี้ เออ เอออย่าไปโรยหน้าเอาผักชีนั่นโรยนิดหน่อย กระต่ายน้อยพาลุยสวนนะคะ วันนี้เราใส่หนังหมูนะคะ ราดน้ำหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหมคะ วันนี้กระต่ายน้อยลุยสวนกับสับปะรดค่ะ พาสวนมังคุดมาเลยนะคะ กระต่ายจิ๊กจิ๊ก ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ